มาเยี่ยมชม
แย่กันไหมเลย
กาแฟ กาแฟหยังก็ cc หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โอ้ระเบิดคือหลายแท้ ใส่ เฮานำไปหาเบิ่งอัน
นี่เครื่องยนต์ป่ะนี่
จุดโฟกัสมันเด้ โอ้
ปิ่นยนต์บ่
หึ โอ้ระเบิดเต็มเลย <coughs>
เห็นมีผู้หนึ่งอะแล้วก็มีด่าทอแล้วเขาก็ขัดไว้อะนะ
โอ้โอ้
เอากาแฟอย่างครับก็สั่งกาแฟพี่เห็นไหม
ค่อยเป็นกาแฟดำเลยเด้อ กาแฟดำบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่นม
ฮะ สั่งแล้วสั่งแล้ว
อืม ใส่ไฮไลท์อยู่ใส่
กาแฟกาแฟดำฮ้อนบ่ไอ้ตุ้ย
หืม
กาแฟดำฮ้อนบ่
ฮ้อนแท้กาแฟดำฮ้อนแล้วก็คอมังนาวปีกกินนึงพอ
เชีย เอากาแฟอ่ะ
อยู่ในแบบ
จุดไฮไลท์อ๋อ อืม นี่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  มีผีบ่เนาะ หึ นี่จุดไฮไลท์ มันเป็นบ้านอย่างนี้บ้านทรงเก่าทรงฝรั่ง สมัยสงครามเนาะ ตัวนี้มันเป็นเฮือนสมัยฝรั่งบ่นี่เนาะ แม่นบ่ เป็นสมัยฝรั่งพุ่นเนาะ โอ้บ่บ่เฮ็ดหยังเลยบ่บูรณะเลย เอาสภาพนี้ขายเลย ขายเครื่อง อืม นี่โอ้ อันนี้เขาห้องหมากอย่างวะ ไมโครโฟน อะโลอะโล ระเบิด สะสมระเบิดเลย อืม ลูกค้าคับคั่งเลย บ่เห็นไฮไลท์นะจะได้ถามเลยบ่
สองไฮไลท์ครับบ่เห็น
แอดมินถามหาแอดมินเลยนะ
ไปซุปตามล่า
โอ้ โอ้เรามานั่งตากแดดอยู่นี่เนาะ
บ่เห็นเนาะตกลงว่าบ่เห็น บ่เห็นปะ
รายการตามล่าหาวิญญาณ สรุปแล้วก็คือบ่มีวิญญาณอยู่นี่ โดยพวงญาณทิพย์ พวงจิตสัมผัสตามล่าหาวิญญาณ
อ๋อ สูตรมันได้ว่าเสียน้อยมันบ่มีเด้อ
อืม บ่มีละไฮไลท์นะ
อะไรก็บ่มี
อืมไฮไลท์ก็บ่เห็น
โอ้ยตัวแห้งละ
ลองไปถามดู
ยานบ่ลง
ถามหาไฮไลท์ดู
ธรรมดาบ่อย่าง
ใช่ตู้เฮาตัวนี้หวะ
นี่นะ
ใส่เฮานั่งตู้ใด
นี่มันนั่งกระเดิด ชีวิตนั่งอยู่เทิงบ่
ได้แล้วอยู่เทิงมันแดดแฮงแดดแฮงหลายไปเทิงนะ
เดี๋ยวจะเอากาแฟที่เห็นมา
กาแฟมันต้องอยู่ไหนนี่
ปีนขึ้นเทิงมึงดู พี่นะ เนี่ยมีคันไดอยู่ขึ้นอยู่เด้
อันนี้ป่ะ
ขอเชิญพบกับรายการตามล่า หาผี
ผมแค่ตามล่าหาให้
<laughs> ตามล่าหาผี อ๋อ โอ้ เอาระวังเด้ระวังเด้เออ อืม มันบ่เป็นหยังบ่ แข็งแกร่งอยู่ติ นี่เบิ่งนี่ ตกลงไปแล้วเจ็บเติบด้วยนี่ อืม
แอนอยู่บ่นี่
โอ้นี่ พี่มากินอยู่พี่บอนครับ พี่เด้อ นี่คือชั้นสอง เป็นชั้นดาดฟ้า
ตัวนี้ดาดฟ้าพี่ของแท้
เอามา ตอนนี้มาเจอกับรายการตามล่าหาวิญญาณ เอามาตามล่าหาวิญญาณของเศษเหลือจากสงคราม นี่มันอย่างนี้ ตัวนี้บนลบลูกปืน อ๋อเหรอ เออ
บ่มีหยัง ดูแล้วบ่มีหยัง
อันนั่นวะ เอออันรถฟอร์ดนะ เกียร์เนาะอืมอืมอืม เดี๋ยวสิบอกกล่องให้ เบิ่งข้อมูลบ่เห็น เออให้เขาเบิ่งตัวจริงเอาซะบ่สร้างว่า มันก็เป็นโฟหั่นแหละบอกว่าโฟแล้วก็แล้ว อืม บ่ฮู้มันสิซ้อหยังแท้ว่าลูกค้าเนาะ